พามาชมตลาดปลา น้องหายางเวิงตลาดปลาก่อน
นั่งจนว่าตับสั่นงองงง
ไหนค่ะ
ของใส่บ่ได้
อ๋อ
ไหนหรอค่ะ
โอ้ ชมก่อนชมก่อนไหมค่ะ
งามงามจ้ะ
งามงาม
งามหอดคนขายคนละ
ตีงามหมดคนขาย อันจังที่จานจักบาทละเนี่ย
จานละร้อยจ้า
อันจานละร้อยค่ะ
อ๋อแบบนี้จานละหนึ่งร้อย
อัน ร้านค้านั่นว่าไปขายของยากแน่เพราะสันว่า
เย่ อ๋อ นะครับจานละหนึ่งร้อยหมดเลยตีเนี่ย
จ้าจานละหนึ่งร้อยค่ะ
โอ้จานละหนึ่งร้อย
จ้าอันนี้กิโลละ
สามร้อยห้า
อ๋อสี่กิโลละสามร้อยห้าสิบ
จ้า
เออใครก็ไปย่างกินเองอยู่ด้วยเนาะ
แม่นจ้าจะไปย่างนั้นเสียทาน
เอออย่ามันเสียทานเนาะมาเสือรถ
จ้าถ้ามานางเฮ็ดจะมานางย่างโซดีได้
ครับ
พุ่นมองย่างอยู่พุ่น
เออเส้นพยัคฆ์
จ้า
พยัคฆ์พุทธสงฆ์นะครับพยัคฆ์พุทธสงฆ์
จ้า
ใครก็แวะได้นะครับพี่น้องแวะได้เด้อนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมา
จ้าค่ะพี่น้องแวะทางการจ้าได้
เอ่อทางผ่านได้นะครับออกจากพยัคฆ์ไปพุทธสงฆ์
จ้าจ้า
ใส่ทางเพิ่นย่างอ่ะ
จ้าถ้ามันย่างพุ่นจ้า
มาบัดนี้ สิพามาเบิ่งย่างพี่น้องย่างกันสดๆบ่ต้องห่วง
มองย่างนะจ้า
เออพูดอ่ะ เอ้
นี่ย่างนี่ควรจะย่าง
อันอันอันนี้ก้อนสีย่างเนาะ
จ้า
อ่า
อันนี้ย่างสุกแล้ว
อันนี้ย่างสุกแล้วจังสี่
อันนี้สิย่างเอาขอขาย่าง
โลจักบาทละมึงเสีย
เพื่ออร่อยเขาจ้ะ
โลละร้อย
จ้ะ
อืม
แล่แล้วเรียบร้อย
โลละร้อย พี่น้องเบิ่งปลาดุกเบิ่งปลาดุกอื
มาดูย่าง
มปลาดุกย่างนะครับ
สามไม่ร้อย
สวยๆ อันนี้สามไม่ร้อยปลาดุกย่างเนี่ย
แวะผ่านได้
อืมแวะผ่านได้นะครับแวะมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเส้นพยัคฆ์พุทธสงฆ์นะครับ เอออันนี้ร้านร้านแรกเล่นบ่เนี่ย
จ้า
แม่ค้าสว่างได้แม่ค้าเอา
ฟอนลี่ค่ะ
แม่ค้าพอนดี้
หนีนี่หนีสิน
โอ้นี่นี่นี่สินอ่ะ นะครับบรรยากาศช่วงนี้พี่น้อง โอ้ลมเย็นเย็น อืมอ๋อ ราคาต่อรองก็ได้ขึ้นไปทางพุ่น
จ้าราคาต่อรองกันได้ค่ะ
อ่า อู้พี่น้องนะครับเอาเพิ่งมาแย่งเอา สวยๆทั้งนั้นตัวใหญ่ๆ มื้อนี้เท่าไหร่นี่
จานละร้อย
จานละร้อยจานละร้อย
โอ้จานละร้อยคือกันนะครับราคานี่ประมาณจานละร้อย ใครชอบแบบไหนก็มาดูมีหอดปลารส
ใช่หลายปลาคอใหญ่สาย
เออ ปลาอันนี้ปลาคอ
โลละสองโลแล้วปลาบ่มีหัวเด้อนี่
ป๊อ ดเอาไปเฮ็ดหยังกินอะมันมันคือตัวใหญ่แท้เนี่ย
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
ไปหนึ่งแพออกมาแล้ว
แค่แดดเดียวแค่ปลาเส้นปลาน่ะแดดเดียวเป็นเส้นเป็นเส้น
ป๊อด
โลแปดสิบบาทจ้า
เนี่ย
บอก
อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่กันขายเนี่ย
นี่ร้อยสามสิบตัด
ตัวใหญ่รถอะไรเนี่ย
ร้อยสามสิบพี่น้องใหญ่ครับ
โลแปดสิบบาทจ้ะตรงนี้โลละร้อย
ตัวใหญ่ครับเนี่ยอ่านะครับ ตลาดปลาตลาดปลาอำเภอพยัคฆ์อืมอ๋อฟังไหน
แล้วเอาโทรแล้วแล้วแล้วโทรมาสั่งดอกปลาคือเขาถึงเมื่อใด มื้ออื่นจะสูบอีก
อืมพาเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อน
มีเขียด
อันนี้ก็จานละร้อยคือกัน
ปลา
โอ้มีฮอดเขียด
เขียดกับมีปลาดุกย่างหน้าปลาเด็ดเดี๋ยวหน้าจ้า
ถูกแจ้ง โอ้มีแต่ปลาหน้า
ของบ้านเรา
ของบ้านเราทั้งนั้นนะครับ
จ้า
อันนี้เขียด เขียดจานละเท่าไหร่ละเขียดเนี่ย
จานละร้อยจ้า
จานละหนึ่งร้อยบาทนะครับน้องบรรยากาศนะครับ บรรยากาศเอ่อผู้ใดผ่านไปผ่านมานะครับ ขับเส้นพยัคฆ์พุทธสงฆ์นะครับ ผู้ใดสิลงกรุงเทพกรุงไทยพุ่นละโอ้แวะได้แวะได้สองฝากซื้อไปฝากพี่ฝากน้องได้เนาะเนี่ย
จ้า
อู้เบิ่งปลา
กบก็มีเด้อค่ะปลาย่างโลสามร้อยห้าสิบค่ะ
เอ ออันนี้โลสามร้อยห้าสิบ
จ้ากบโลร้อยห้าสิบ
ตัว ตัวตัวใหญ่ๆเนี่ยจี
จ้าตัวใหญ่ๆนี่ล่ะค่ะ
โอ้ตัวใหญ่ๆนะครับ พี่น้องเบิ่งโลละสามร้อยห้าสิบ
ร้อยได้บ่โลสิบ
เออ
บ่จ้า
บ่ต้องไปย่างให้มันเมื่อยเปียงทาน
จ้า
เออ อันนี้ก็จานละร้อยนะครับ ตรงนี้จานละร้อยอืมเออ นี่นะครับ บรรยากาศมาได้นะครับ ใครที่แวะนะครับ รถจอดกันเยอะนะครับ จอดกันซื้อของฝากลงกรุงเทพกรุงไทย เออ ช่วงเทศกาลใกล้จะสงกรานต์นะครับ ใกล้สงกรานต์มา เออ มีปลาตลอดนะครับ เส้นพยัคฆ์พุทธสงฆ์นะครับ แวะจอดแวะหาเลือกได้ราคาไม่แพงนะครับสำหรับปลาย่างปลาแดดเดียว เออนี่นะจานละร้อยจานละอย่าง
แวะมาชุมชนดงเกงพยัคฆ์
ชุมชนดงเค็งพยัคฆ์เออ
ตลาดปลา
ตลาดชุมชนดงเค็งพยัคฆ์นะครับ แวะมาซื้อมาหาได้เด้อ
จ้า
เออของฝากของสอย ช่วงใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว
มา ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับผม
ได้แน่
เออมามาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปนี้แล้ว เออแวะมาได้ขับรถผ่านมา ทางอำเภอพยัคฆ์นะครับ จังหวัดมหาสารคามมื้อนี้แอดมินกามาสั่งคือกันนะครับ ก็จะสั่งเป็นของฝาก
ใส่ปลาใส่ สาม
อืม
สามตัวสี่ตัวได้โล
สดๆนะครับ สดๆ
ว่าสิมาเสือซ้ำนี่ล่ะให้ปลาให้ลูกย่างเอาเอันนี้เด้แต่ว่าแดดเดียวค่ะ
นี่เดี๋ยวปลาคอใหญ่นี่แหละเนาะปลาดไปหนึ่ง
คันคันใส่นี่คันเท่าตากแดด
เออ
แดดเดียวมันก็สิได้บ่
ไปหนึ่งบ่สั่งก็เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดอันปลา ปลาช่อนลุยสวนลุยหยังไปไปหมกจั่งซี้สิ
พอหมก เออ ลุยสวนมันต้องกลมๆ
แม่นบ่เออ
แม่นบางปลา
ไปบั้งบั้งเป็นบั้งเป็นตอนเป็นตอนหมกคือสิแซ่บ อืม นะครับบรรยากาศแวะมาได้นะครับแวะมารถจอดประจำนะครับลูกกรุงเทพกรุงไทย เออมาแวะซื้อเอาอะ ลมแรงนะครับวันนี้อากาศดี ข้างหลังคุณเพิ่นตากนะครับตากข้างหลังข้างหยัง โอ้ มัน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  ครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับแวะมาได้นะครับแวะมาเลย มาซื้อนะครับ สดสด ใครอยากได้ปลาแบบไหนนะครับมาแวะมาชมมาเรียกหาเอาที่ เส้นนะครับอ่าอำเภอพยัคฆ์ไปพุทไธสงนะครับ อ่ามาแวะมาซื้อมาหาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ